เป็นข่าวดีสำหรับแฟนคลับเจนนี่ Blackpink นะคะ เมื่อเจนนี่ได้เปิดช่อง YouTube โดยมีชื่อว่า jennierubyjane Official ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันเกิดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของเธอค่ะ คลิปแรกของเจนนี่นะคะ เป็นคลิปที่มีชื่อว่า Hello World from Jennie คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มีความยาว สี่ นาทีกว่า ภายในวิดีโอเจนนี่ก็ได้บอกว่า สวัสดี ฉันชื่อเจนนี่ ในที่สุด ฉันก็ได้เปิดช่อง YouTube ตัวเองแล้ว ฉันกำลังคิดว่าจะทำยังไงในวันเกิดของฉัน และฉันตัดสินใจที่จะแบ่งปันชีวิตประจำวันและสิ่งที่น่าตื่นเต้นกับแฟนๆทุกคน และยังได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตประจำวันของเธอภายในบ้าน ผ่านเพลง When Will My Life Begin ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์จากดิสนีย์ค่ะ เจนนี่เปิดช่อง YouTube วันแรกนะคะ มีผู้ติดตามทันทีถึง หนึ่ง ล้านกว่าคนแล้วนะคะ ผ่านไปเพียง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ยอดวิวในคลิป Hello World from Jennie เนี่ย มียอดวิวถึง สาม ล้านกว่าวิวแล้วค่ะ สามารถติดตามความน่ารักของเจนนี่ Blackpink ได้ทางช่อง YouTube jennierubyjane Official นะคะ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับ Instagram ของเธอเลยค่ะ